สวัสดีครับพวกเราเจจอย
สวัสดีครับพวกเรา GG Enjoy
Check this out.
อ่ะโอเคครับผมวันนี้
นี่นี่นี่
นี่
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่านะครับผม วันนี้เราจะมาแข่งกินพิซซ่ากันนะครับผม
อู้ หนู
โดย
ดูตัวปาร์ตี้ดูตัวหนูดิ
เออ คือเอางี้ละกันน้องแก๊ปตัวเล็กแล้วผมตัวใหญ่นะ แล้วก็พิซซ่าเป็นอาหารที่ผมชอบมากที่สุดด้วย เออ วันนี้ก็เลยแข่งให้ถ้าเกิดผมกินสองชิ้น ก็เท่ากับน้องแก๊ปกินหนึ่งชิ้น โอเคป่ะ
คืออะไรงง
ต่อให้ไงสองหนึ่งสองหนึ่ง
อ๋อ
โอเคไหม
อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจ
โอเคป่ะ ซึ่งพิซซ่าที่เรามาทำกัน
อ่ะถ้าหนูกินหนึ่งชิ้นน่ะป๊าป๊าก็ต้องกินสองชิ้น
ถูกต้องพิซซ่าที่เราแข่งขันกันวันนี้นั่นเองคือนี่พิซซ่าขอบนี่นะครับผมนี่เป็นขอบเขาเรียกว่าขอบอะไรวะ double cheeseburger
โอ้โห
โอ้
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ ถาดใหญ่นะเออปกติแล้วอ่ะผมกินพิซซ่าเยอะผมบอกงี้แต่อาจจะเป็นเหมือนน้องแก๊ปก็ได้ว่าพอถ่ายคลิปอาจจะกินได้น้อยเออแต่ก่อนก่อนหน้านั้นนะคือเราไปกินมื้อเที่ยงนะเราไปกินบาร์บีคิวพลาซ่ามาแล้วนะครับผมแบบรูปนี้เลยนี่แหละคือพร้อมยัง
หิว ไปบาร์บีคอน ก้อนเขียว เอ้ย ลอง
อ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
อ่า คืออะไรกินให้หมดเหรอ
ก็ลองดูเอาเท่าที่ไหวอย่าอ้วกพออ้วกแพ้
อ๋อ ใครได้ชิ้นเยอะสุดชนะ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยววันนี้แข่งกับน้องแก๊ปก่อนแต่แต่ถ้าเกิดแบบว่าเออใครอยากให้แข่งกับคนอื่นในสตูนะก็คอมเมนต์มานะบอกว่าอยากแข่งกินพิซซ่ากับใครนะคอมเมนต์มาเลยนะครับผมพร้อมยัง
เอาละ
อ่ะพร้อมแล้วไป
อ๋อ โอเค หนูเข้าใจแล้วสมสมมุติว่าป๊าป๊ากินสองชิ้นเท่ากับหนึ่งคะแนน
ลุย ใช่ ใช่
แต่ถ้าหนูกินหนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่งคะแนน
ถูกต้องแต่ต้องให้หมดทุกชิ้นนะพร้อมไหม
อ๋อ โอเค อ๋อ ต้องแบบไม่เหลือเลยเหรอ
ใช่โอเคไปเออสุดท้ายแล้ว อ้าวอืมอืม
รู้กันรู้ใครชนะ
อืมก็สรุปนะครับน้องแก๊ปตัวแค่นี้กินไปทั้งหมดสามชิ้น
สามชิ้นก็สามคะแนนป้ากินไปกี่ชิ้น
เออ เออ ผมกินที่เหลือห้าชิ้นก็เท่ากับสองคะแนนครึ่ง
ห้าชิ้น ก็หนูชนะ
สู้น้องแก๊ปไม่ได้แพ้โอ้ไม่หรอ
อิ่มโคตรอิ่มเลยตอนเนี้ย
เออเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วครั้งหน้าอยากให้ไปท้าใครกินอีกนะครับผมก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะวันนี้ไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย